19 เมษายน 2565 ครับผมอยู่ที่ บ่อน้ำผุดนะครับ เดือนนี้เดือน เมษานะครับ ซึ่งเป็นเดือนที่แล้งนะครับ อีสานนี่เขาบอกว่าในช่วงนี้นี่ น้ำจะกินก็มีน้ำจะใช้ก็ไม่มีครับแต่ที่นี่ยังเกิดบ่อน้ำผุดนะครับ นี่คือ ทิศทางนะครับน้ำที่มาจากเขื่อน
หลุบหนองนอ
เขื่อนหลุบหนองนอนะครับ แล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นตำบลหนองหมีนะครับ ซึ่งบ่อนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ บ่อที่หนองหมีจะทำหน้าที่บ่อลมนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำผุดนะครับ ซึ่งเกิดทั้งปีครับ เกิดทั้งปีเป็นบ่อน้ำผุดที่อีสานที่เกิดในเดือนเมษายน นะครับ แล้วก็เกิดอย่างนี้ครับทุกปีนะครับ แล้วก็ระดับน้ำทิศทางน้ำถูกต้องครับเป็นไปตามหลักของธนาคารน้ำใต้ดิน นะครับ นี่คืออีกหนึ่งบริบท ของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่มีการเชื่อมต่อระหว่างตำบลพนมสร้างนะครับตำบลหนองหมีแล้วก็เขื่อนลุ่มหนองนอนะครับ วันนี้ผมกรบุรวัฒน์นะครับ แล้วก็ท่านผอ.กองช่างนะครับท่านสุเวชแสง ได้มาเยี่ยมชมนะครับ มาดูว่า เมษานี่มันยังจะผุดอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าน้ำยังผุดอยู่เหมือนเดิมครับ อยากจะชื่นชมนะครับนี่คือโครงการของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ครับเรารับมาจากท่าน อาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับ ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิยาถาครับมอบสิ่งดีๆให้กับตำบลหนองหมีนะครับ แล้วก็ชาวพี่น้องอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ